ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ภาพลวงตาขององค์การทำลายล้าง นี้ โมรีนเซียวและมหาอำนาจเผ่าอสูรอื่นๆมองดูฉากนี้และมองดูกันและกันโดยไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรพวกเขาสามารถหันความสนใจไปที่บรรพบุรุษเพียงไม่กี่คนเท่านั้น โมยูและคนอื่นๆก็ตกใจกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้หลังจากนั้นไม่นานโมหอยู่ก็พูดว่าเดี๋ยวก่อนพวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรอปีศาจของเขาได้ศึกษาอนุสาวรีย์ปีศาจนี้มานับไม่ถ้วนแล้วแต่ยังหาเหตุผลไม่ได้ตอนนี้แวงเฟงถูกดูดเข้าไปในอนุสาวรีย์ปีศาจพวกเขาจะทำอะไรเพื่อช่วยแวงเฟงมันสามารถทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของอนุสาวรีย์ปีศาจหรือเป็นการสร้างที่น่าตกใจหรือจุดจุดจุดภายในอนุสาวรีย์ Demon God แวงเฟงตื่นขึ้นมาอย่างสบายๆดูเหมือนเขาจะจำสถานการณ์ของเขาได้และกระโดดขึ้นทันทีเขาดูตื่นตัวและร่างกายของเขาตึงเครียดเขามองไปรอบๆแต่เขาก็ตกตะลึงกับรูปลักษณ์นี้ข้าพเจ้าเห็นว่าขณะนี้เขาอยู่บนที่ราบอันกว้างใหญ่ไพศาลที่ราบทั้งหมดเขียวชอุ่มและเขียวขจีแต่ก็รกร้างมากเขาไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตแม้แต่ตัวเดียวแอลมันก็เงียบมากจนน่ากลัวเล็กน้อยไม่มีแม้แต่สายลมเล็กน้อย จะขายของหนักที่พวกซื้อไปเจอเรื่องเหล่านี้สายลมการเดินทางโดยเทบูลัสปอนเซอร์ลิงที่แปลกไปกว่านั้นคือท้องฟ้าทั้งท้องฟ้าวุ่นวายไม่มีเมฆและหมอกและไม่มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวราวกับว่าเป็นเพียงหน้ากากที่ปกคลุมท้องฟ้าเหนือศีรษะ อากาศเต็มไปด้วยกฎดาวที่อุดมสมบูรณ์แต่ถึงแม้กฎดาวเหล่านี้จะร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนโลกภายนอกและมีเพียงสี่ประเภทเท่านั้น ปีศาจปีศาจภูตผีและสวรรค์หลักการทั้งสี่นี้นอกเหนือจากหลักการที่ร่ำรวยทั้งสี่นี้แล้วความเข้มข้นของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ในอากาศยังห่างไกลจากโลกภายนอกยิ่งกว่าถ้ำใดๆที่หวังเฟิงเคยเห็นมันยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกเขาไม่เคยไปดินแดนแห่งเทพมาก่อนดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าสถานการณ์ในอาณาจักรเทพเป็นอย่างไรแต่เขาเดาว่าแม้แต่สวรรค์บนสวรรค์ในแดนเทพก็อาจไม่มีพลังแห่งแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ เป็นไปได้ไหมว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอาณาจักรแห่งเทพเจ้าหวังเฟิงขมวดคิ้วราวกับจำอะไรบางอย่างได้รูม่านตาของเขาหดลงและเขาอุทานด้วยเสียงต่ำเขาไตร่ตรองอย่างรอบคอบและพบว่าสิ่งเดียวที่สามารถเปรียบเทียบได้กับสถานที่แห่งนี้คือเทพเจ้าแห่งสงครามเทพเจ้าแห่งฟีนิกซ์ดาวที่เขาเคยค้นพบในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าแห่งสิ่งมีชีวิตสูงสุดผู้ปลูกฝังดาว of the Phoenix กับมนุษย์ร่างกายแต่แม้แต่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าสงครามแห่งถนนหวงเต่าก็ไม่มีพลังของแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนที่นี่ถ้าที่แห่งนี้เป็นอย่างที่เขาคิดมันคืออาณาจักรสวรรค์มันมีอาณาจักรสวรรค์แบบไหนคุณต้องรู้ว่าเทพเจ้าแห่งสงครามฮวงดาวเป็นกลุ่มคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของสวรรค์และโลกอยู่แล้วและแม้แต่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของเธอก็เทียบไม่ได้กับเธอเป็นเรื่องยากที่จะจินตนาการว่าเจ้าของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์นี้น่ากลัวเพียงใดหวังเฟิงประหลาดใจครู่หนึ่งบังคับระงับการสั่นสะเทือนในหัวใจของเขาเงยหน้าขึ้นมองรูม่านตาของเขาหดตัวลงอย่างกระทันหันและเขาก็จ้องมองตรงไปข้างหน้า ผมเห็นว่าตรงปลายที่ราบมีจุดดำอยู่และระยะที่ลังเลอยู่ไกลเกินไปเขาจึงมองไม่เห็นว่าจุดดำคืออะไร หลังจากคิดเกี่ยวกับมันเขาก็สะบัดและควบไปที่จุดดำเขาไม่รู้ว่าที่นี่คืออาณาจักรของพระเจ้าหรือไม่แต่เขาก็ต้องออกไปจากที่นี่อยู่ดี หลังจากควบม้าเป็นเวลาสี่ชั่วโมงเต็มเขาก็เข้าใกล้จุดดำทันทีและในที่สุดก็เห็นใบหน้าที่แท้จริงของจุดดำจุดดำกลายเป็นแผ่นหินที่ทะลุผ่านท้องฟ้า เหล็กทั้งชิ้นมีขนาดใกล้เคียงกับที่เขาเห็นในแดนลับแสวงบุญอสูรข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือสเตลนี้ไม่ใช่สีดำสนิทแต่เป็นสีที่วุ่นวายมันถูกแกะสลักด้วยพื้นผิวแปลกๆห้าแบบ รูปแบบแปลกประหลาดทั้งห้านี้พันกันครอบคลุมทั้งสเตลดูเหมือนจะยุ่งเหยิงแต่คลุมเครือแต่มีรูปแบบที่ผิดปกติบางอย่างซึ่งดูเหมือนจะขัดกับความสามัคคีแต่มีความสมดุลอย่างยิ่ง เหล็กกล้าทั้งหมดดูแก่กว่าและลึกลับและแปลกประหลาดกว่าเหล็กกล้าของ Demon God เมื่อมองจากระยะไกลมันทำให้หัวใจของแวงเฟงสั่นไหวและเขารู้สึกถึงอาการใจสั่นเมื่อเผชิญกับความหวาดกลัวครั้งใหญ่ เมื่อมันใกล้เข้ามารูม่านตาของหวางเฟิงหดตัวลงและเขาจ้องไปที่แผ่นศิลาบนแผ่นศิลานอกเหนือจากลวดลายทั้งสี่อันหนาแน่นแล้ว แท้จริงแล้วยังมีอักขระขนาดใหญ่สองตัวที่แกะสลักไว้เมื่อจ้องมองไปที่ตัวละครขนาดใหญ่สองตัวนี้หวังเฟิงก็รู้สึกได้ถึงรัศมีที่อธิบายไม่ได้มาที่ใบหน้าของเขาซึ่งทำให้วิญญาณทั้งหมดของเขาสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ เจิ้งซี เป็นไปได้ไหมว่านี่คืออนุสาวรีย์ที่ปราบโลกอย่างแท้จริง สิ่งประดิษฐ์ทางถนนเพียงครึ่งก้าวเดียวในสวรรค์และโลกเพื่อปราบปรามอนุสาวรีย์โลกดอกจัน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 รูม่านตาของแวงเฟ้งหดตัวและร่างกายของเขาสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าจะตื่นเต้นหรืออะไร อนุสาวรีย์แห่งโลกที่เขาใฝ่ฝันอยู่ตรงหน้าเขา ความรู้สึกของ บูม ดูเหมือนจะยืนยันสัญชาตญาณของแวงเฟ้งในขณะนี้พื้นที่ราบทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างกระทันหัน ท้องฟ้าเปลี่ยนไปในทันทีและดาวและแม้แต่พลังแห่งแก่นสารศักดิ์สิทธิ์ในที่ราบทั้งหมดก็ก่อจลาจล การกลายพันธุ์ดังกล่าวทำให้หวังเฟิงประหม่า พลังในร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก และเขาปกป้องตัวเองอย่างสมบูรณ์ พลังอันแข็งแกร่งของแก่นแท้แห่งสวรรค์และหลักการสี่ประการ ครั้งหนึ่งเมื่อจลาจลพลังที่สามารถทำได้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำลายโลก อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้แวงเฟ้งแปลกคือพลังขององค์การจลาจลเหล่านี้ไม่ได้ทำร้ายเขา ราวกับว่าสิ่งที่เขาอยู่ตอนนี้เป็นเพียงภาพลวงตา แต่ที่ราบทั้งหมดทำให้เขารู้สึกเป็นจริงอีกครั้งจริงมากที่เขาไม่อยากเชื่อว่าเป็นภาพลวงตา แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งต่อไปทำให้เขาชัดเจนว่าสถานที่นี้ซึ่งความหวาดกลัวมีอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านั้นเป็นภาพลวงตาจริงๆ บูม เหนือท้องฟ้าลูกไฟที่มีแสงลุกโชนพุ่งลงมาจากท้องฟ้า กระทบกับที่ราบทั้งหมดทุบที่ราบอันไร้ขอบเขตนี้ออกจากรู ราวกับว่าดวงดาวตกลงมาจากท้องฟ้า ฉากนั้นช่างน่ากลัวยิ่งนัก เมื่อเห็นวังเฟิงตัวสั่นด้วยความกลัว เขาจึงหลีกเลี่ยงอย่างเมามันแต่พลังของลูกไฟเหล่านี้ช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง แม้ว่าพวกเขาจะโจมตีเขาในระยะทางหลายพันไมล์จากที่ที่เขาอยู่ ความผันผวนที่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว แต่พลังเหล่านี้ไม่เคยแตะต้องเขาเลยแม้แต่น้อย เขาดูไม่เข้ากับโลกนี้และดูเหมือนจะเป็นแค่ผู้ชมการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อเขาเลย หวังเฟิงไม่ได้หลบเลี่ยงแต่สงบสติอารมณ์ยืนอยู่ในความว่างเปล่าเฝ้าดูทุกสิ่งที่เรียกว่าการทำลายล้างโลกอย่างเงียบๆและแม้เมื่อลูกไฟตกลงบนหัวของเขา เขาก็กัดฟันและไม่หลบเลี่ยงแม้แต่น้อย แน่นอนลูกไฟไม่ได้กระทบเขาเลยแต่ทะลุผ่านเขาไปกระแทกที่ราบทำให้ทั้งที่ราบกลายเป็นรูขนาดใหญ่ ฉากดังกล่าวทำให้หวังเฟิงยืนยันการคาดเดาในใจของเขา สถานที่ที่ดูเหมือนจริงนี้เป็นเพียงภาพลวงตา มีความรู้สึกแปลกๆอยู่เสมอเมื่อพูดถึงอนุสาวรีย์ แท้จริงแล้วมันคือเทพเจ้าแห่งการปราบปรามโลก แต่ไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงแห่งการปราบปรามโลก ในฐานะที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของถนนครึ่งก้าว แม้ว่ามันจะยืนอยู่ตรงนั้นอย่างไม่ขยับเขยื้อน แม้ว่าจะไม่มีแสงออร่าพุ่งออกมา แต่มันก็แค่ล้นออกมาอยู่เว้ยและวังเฟงไม่สามารถทนได้ แม้ว่าอนุสาวรีย์ของเทพเจ้าแห่งการปราบปรามบนที่ราบจะทำให้ใจของแวงเฟงใจสั่นแต่เขาก็ไม่รู้สึกถึงแรงกดดันที่ทนไม่ได้ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ความลับที่น่าตกใจ บูม เช่นเดียวกับที่หวังเฟิงไตร่ตรอง ภาพลวงตาการทำลายล้างโลกก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง ลูกไฟที่ตกลงมาจากการทิ้งระเบิดยังคงไหลอย่างต่อเนื่อง หนาแน่นยิ่งกว่าเดิมเมื่อมองขึ้นไปท้องฟ้าทั้งหมดก็เต็มไปด้วยลูกไฟ คำราม แต่ในเวลานี้เสียงคำรามของมังกรโบราณดูเหมือนจะตกลงไปในหูของแวงเฟงผ่านภาพลวงตานี้ทำให้เขาถูกฟ้าผ่าพลังในร่างกายของเขาถึงขั้นเดือด และจิตวิญญาณของเขาก็รู้สึกไม่มั่นคงเล็กน้อย ในสถานการณ์เช่นนี้จู่ๆหน้าก็ซีดเหมือนกระดาษหากวิญญาณของเขาไม่หลอมรวมเข้ากับวิถีแห่งโชคชะตา เขาคงพังทลายลงในเวลานี้สิ่งนี้ทำให้หวังเฟิงตกตะลึงนี่เป็นเพียงภาพลวงตาที่ทิ้งไว้เบื้องหลังเมื่อหลายปีก่อนไม่ทราบจนถึงทุกวันนี้เสียงคำรามที่ส่งมาจากภาพลวงตายังคงมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนั้นหรือ มันยากที่จะจินตนาการว่าพลังของภาพลวงตานี้น่ากลัวแค่ไหนเมื่อมันเกิดขึ้นจริง บูม เมื่อแวงเฟงตกใจมังกรสายฟ้าขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ยื่นออกมาจากท้องฟ้า หัวมังกรเพียงตัวเดียวปกคลุมท้องฟ้าเหนือที่ราบทั้งหมด ดวงตายักษ์ที่เย็นเยียบอที่ไม่มีอารมณ์แม้แต่น้อยสามารถเห็นร่างกายของแวงเฟงได้ทั้งหมดหัวใจถูกยกขึ้น ทันทีหลังจากนั้นมังกรสายฟ้าก็โฉบลงมา และร่างกายที่ใหญ่โตอย่างหาที่เปรียบมิได้ก็ค่อยๆเปิดเผยออกมาเป้าหมายของทันเดอร์ดราก้อนแท้จริงแล้วคืออนุสาวรีย์ของเทพเจ้าแห่งสันติภาพที่ยืนอยู่บนที่ราบ แม่ขายนอนของพรุ่งนี้วันสามวันอาจเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นกับซื้อไป สายลมการเดินทาง โดยเทบูลัสปอนเซอร์ลิงบูม เสียงเหมือนระฆังระเบิดและภายใต้การจ้องมองที่น่าสะพรึงกลัวของหวางเฟิง มังกรสายฟ้าชนกับอนุสาวรีย์แห่งโลกนี้ ในชั่วพริบตาร่างขนาดใหญ่ของทันเดอร์ดราก้อนก็แอตกออกทีละนิ้วแผ่กระจายไปทั่วที่ราบราวกับฟ้าร้องไม่รู้จบ แต่เมื่อหวังเฟิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกก็มีเสียงแตกเล็กน้อยดังขึ้นซึ่งทำให้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป และเขาก็มองไปที่อนุสาวรีย์เทพเจ้าเจิ้นซี ฉันเห็นว่าทั้งอนุสาวรีย์เซนชีก็เต็มไปด้วยรอยร้าวและด้วยการกระแทกมันก็แตกในทันทีออกเป็นห้าชิ้น ก่อนที่เขาจะมองเห็นได้ชัดเจนชิ้นส่วนทั้งห้าก็กลายเป็นกระแสแสงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและหายไปในพริบตา ในเวลาเดียวกันหวังเฟิงดูเหมือนจะถูกยกขึ้นอย่างกระทันหันด้วยแรงบางอย่าง และคนทั้งหมดก็บินขึ้นไปข้างบน ไม่หรืออีกในหนึ่งหลังจากการพังทลายของอนุสาวรีย์ภาพลวงตาทั้งหมดก็หดตัวลง ในขณะนี้แวงเฟงค้นพบว่าสถานที่ที่นำเสนอโดยภาพลวงตานี้อยู่ไกลเกินกว่าที่ราบอันกว้างใหญ่นี้ ที่ราบนี้เป็นเพียงหนึ่งในนั้น นอกจากที่ราบแล้วยังมีอาณาจักรอื่นอีกสี่อาณาจักร อาณาจักรทั้งสี่นี้ห่อหุ้มที่ราบไว้ในนั้นแวงเฟงเห็นว่าทั้งสี่อาณาจักรนี้เต็มไปด้วยกฎดาวเพียงกฎเดียวแต่กฎดาวเหล่านี้มาบรรจบกันในที่ราบภาคกลาง ก่อตัวเป็นกฎดาวสี่เท่าในที่ราบวิสัยทัศน์ที่เชื่อมโยงกัน ลูกไฟที่ตกลงมาจากท้องฟ้าค่อยๆหายไปและภาพลวงตาทั้งหมดกลับคืนสู่ความสงบ แต่ไม่ว่าจะเป็นที่ราบหรืออีกสี่พื้นที่ มันก็กลายเป็นที่ตายมีหลุมเป็นบ่อทุกหนทุกแห่งและคลื่นไฟลุกโชนอยู่ทุกหนทุกแห่ง อาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในอาณาจักรทั้งสี่นี้ แต่ภายใต้หายนะการทำลายล้างโลกนี้ พวกเขาทั้งหมดหายไปในความว่างเปล่า และแม้แต่โลกทั้งโลกก็เต็มไปด้วยพลังงานศักดิ์สิทธิ์และกลายเป็นความรุนแรงและยากที่จะดูดซับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาที่แวงเฟงได้เฝ้าดูโลกที่กว้างใหญ่และไร้ขอบเขตถูกทำลายต่อหน้าเขาแม้ว่าจะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ก็ยังส่งผลกระทบอย่างมากต่อแวงเฟง ฉากอันน่าสะพรึงกลัวขององค์การทำลายล้างโลกได้ฝังลึกอยู่ในใจของเขา และฉันกลัวว่าในชีวิตนี้เขาจะไม่สามารถลืมมันได้ ทันใดนั้นลูกศิษย์ของแวงเฟงหดตัวและทันใดนั้นเขาก็จำสิ่งที่เขาเห็นในคริสตัลอมตะหยินหยางได้ เนื่องจากคริสตัลอมตะหยินหยางสามารถสะท้อนกับอนุสาวรีย์ปีศาจได้ นั่นหมายความว่าจะต้องมีความเชื่อมโยงระหว่างทั้งสอง จากการอนุมานนี้ฉากที่เขาเห็นในคริสตัลอมตะหยินหยางสามารถเชื่อมโยงกับฉากทำลายล้างโลกนี้ได้ ภาพลวงตาในคริสตัลอมตะหยินหยางคือการมีอยู่ที่ทะลุทะลวงท้องฟ้าและแผ่นดิน พยายามที่จะพิสูจน์ดาวแต่ในที่สุดภายใต้การแทรกแซงของดาวสปิริตเขาตกอยู่ภายใต้ดาว Divine Tribulation ถ้าที่นี่คืออาณาจักรของพระเจ้าสามารถอนุมานได้ว่าอาณาจักรของพระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่ และฉากทำลายล้างโลกนี้คือหายนะที่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายได้รับความทุกข์ทรมานเมื่อการดำรงอยู่ได้รับความทุกข์ทรมานจากดาว Divine Tribulation อีกครั้งหรือไม่ ชั่วขณะหนึ่งดวงตาของแวงเฟงสว่างขึ้นและสว่างขึ้นและเขารู้สึกเล็กน้อยว่าการอนุมานของเขาถูกต้อง โลกที่แปลกประหลาดที่ถูกทำลายนี้อาจเป็นอาณาจักรของพระเจ้าที่มีอยู่จริง เนื่องจากการมีอยู่นั้นสามารถพิสูจน์ดาวผู้ยิ่งใหญ่ได้มันจึงพิสูจน์ว่าเขาอยู่เหนือ Heavenly ดาวแล้วและมีเพียงการดำรงอยู่แบบนี้เท่านั้นที่สามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ดาวครึ่งขั้นของอนุสาวรีย์ World Suppressing God บูม เมื่อแวงเฟงไตร่ตรองภาพลวงตาทั้งหมดก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ ในเวลานี้หวังเฟิงตระหนักว่าเขาอยู่ในพื้นที่สีเทา พื้นที่ทั้งหมดเงียบมากและมีเส้นเวทมนต์นับไม่ถ้วนลอยอยู่รอบๆราวกับเอลฟ์สีดำราวกับว่ากำลังเต้นรำอยู่ในพื้นที่สีเทานี้ เหมือนหิ่งห้อยบนท้องฟ้าพื้นที่สีเทาให้ความรู้สึกเหมือนฝันเล็กน้อย ฉันเกรงว่านี่คือด้านในของอนุสาวรีย์ Demon God ตัวจริง เมื่อมองดูพื้นที่สีเทาทั้งหมดดวงตาของแวงเฟงกระพริบด้วยแสงและกระซิบอย่างลับๆเขารู้สึกว่าในพื้นที่สีเทานี้ยังมีแสงจางๆฉีที่ตายแล้วฉันคิดว่ามันเป็นอิทธิพลของรูปปั้นที่แตกหักของดอกจัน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  ของโลกแอร์และมันยังไม่ฟื้นบัสแต่ในขณะนี้รูปแบบเวทมนต์รอบๆดูเหมือนจะถูกดึงออกมาด้วยแรงบางอย่างและพวกมันก็รวมตัวกันในทันใดก่อตัวเป็นเส้นแบบอักษรต่อหน้าแวงเฟงเมื่อเขาเห็นแบบอักษรอย่างชัดเจนใบหน้าของแวงเฟงเปลี่ยนไปอย่างมากและดวงตาของเขาแสดงอาการสั่นสีร่างกายสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้เห็นได้ชัดว่ามันถูกกระตุ้นอย่างมาก ฉันคิดว่าในสวรรค์และโลกมากมายเหล่านี้ฉันได้ยืนอยู่ต่อหน้าผู้คนนับล้านแล้วแต่ฉันไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจะมีใครเหนือกว่าสวรรค์ก่อนหน้าฉันและมีลักษณะเหมือนเป็นการรับรองทางหลังจากผ่านไปหลายหมื่นปีฉันค้นหาร่องรอยของมันและในที่สุดก็รวบรวมสิ่งประดิษฐ์ของถนนครึ่งขั้นที่ผู้อาวุโสทิ้งไว้ฉันไม่เคยคิดเลยว่าอนุสาวรีย์นี้จะพังหัวใจของฉันอยู่สูงกว่าท้องฟ้าแม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่เหนือวิถีแห่งสวรรค์ฉันก็ยังต้องการซ่อมแซมอนุสาวรีย์นี้ให้กับโลกและทำให้เข้าใกล้อีกก้าวหนึ่งและกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แท้จริงของเต๋าหลังจากค้นหามาหลายปีฉันบังเอิญค้นพบว่าสนามรบที่หายไปซึ่งเรียกว่าสมรภูมิแห่งสวรรค์และโลกเป็นวิวัฒนาการของอาณาจักรของพระเจ้าหลังจากผ่านไปหลายปีหลังจากการล่มสลายของผู้อาวุโสการค้นพบโดยบังเอิญครั้งนี้ทำให้ฉันมั่นใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าอนุสาวรีย์ของเทพเจ้าของโลกสามารถซ่อมแซมได้และแม้กระทั่งแปลงร่างเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แท้จริงของเกรดดาวหลังจากสิบล้านปีขององค์การจัดวางในที่สุดฉันก็ส่งชิ้นส่วนของอนุสาวรีย์ไปยังการต่อสู้ที่หายไปและได้ก่อตั้งเผ่าพันธุ์หลักสี่เผ่าซึ่งแต่ละเผ่าได้รับการจัดสรรชิ้นส่วนสำหรับความเชื่อของมันและฉันต้องการใช้พลังแห่งความเชื่อเพื่อช่วยมันแปลงร่างน่าเสียดายที่ฉันยังรอไม่ไหวที่จะเปลี่ยนแปลงให้เสร็จสมบูรณ์การต่อสู้แห่งความมืดได้ปะทุขึ้นศัตรูนั้นดุร้ายและฉันจะตายมันน่าขยะแขยงรูปแบบที่ใช้เวลานับไม่ถ้วนในที่สุดก็สูญเปล่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง เงินของฉันมันเกินแยกไม่ออก คนรุ่นหลังถ้าคุณเห็นสิ่งเหล่านี้แสดงว่าคุณได้รับการยอมรับจากเศษเสี้ยวหนึ่งของสเตลจำไว้นะว่าถ้าชิ้นส่วนของสเตลเกิดมาเพื่อเชื่อในพระเจ้าหมายความว่าเมื่อเหล็กทั้งสี่ชิ้นถูกรวมเข้าเป็นสเตลจริงเกรดของมันก็อยู่ด้านบนสุดของสิ่งประดิษฐ์อเวนิวครึ่งขั้นแล้วถ้าสองชิ้นนี้ชิ้นส่วนต่างๆเกิดมาเพื่อเชื่อในเทพเจ้าหลังจากสี่ในหนึ่งเดียวมันสามารถกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ดาวที่แท้จริงได้ถ้าทั้งสี่ชิ้นเกิดมาเพื่อเชื่อในเทพเจ้าฉันไม่รู้ว่าเกรดของพวกเขาจะไปถึงไหนบางทีข้าอาจไม่เคยแยกจากกันและระยะทางจากการพิสูจน์ทางนั้นไกลกว่านั้นมากแต่วิธีการของข้าไม่ได้ดีเท่ากับการปลดออกหวังเฟิงจ้องมองคำนี้ด้วยความงุนงงและคนทั้งหมดไม่สามารถหวนคืนสู่ความรู้สึกของเขาได้เป็นเวลานาน หวังเฟิงคิดไม่ถึงว่าคนแบบไหนที่เขาจะมีวิธีการที่ทรงพลังเช่นนี้เขาคาดเดาที่มาขององค์การต่อสู้ที่พ่ายแพ้ได้อย่างคลุมเครือหลังจากประสบกับภาพลวงตาภายในผลึกอมตะเหยียนหยางและภาพลวงตาการทำลายล้างโลกของอนุสาวรีย์ปีศาจแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่รวบรวมทั้งสี่เมืองต่างๆชิ้นส่วนของอนุสาวรีย์เทพเจ้าโลกและแม้แต่การใช้วิธีการเอื้อมถึงฟ้าตั้งใจที่จะเปลี่ยนอนุสาวรีย์เทพเจ้าโลกให้กลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ของถนนอย่างแท้จริงหลังจากสิบล้านปีแห่งการจัดวางด้วยพลังของตนเองมีอีกสี่เผ่าพันธุ์ในสนามรบที่สาบสูญเพื่อให้เทพทั้งสี่ของโลกได้รับความเชื่อของสี่เผ่าพันธุ์นี้มานับไม่ถ้วนสามารถเกิดมาเพื่อเชื่อในพระเจ้าเพื่อช่วยให้มันแปลงร่างเป็นสิ่งประดิษฐ์ของถนนจริงหวังเฟิงนึกไม่ออกลายมือแบบนี้วิธีการแบบนี้เขาควรจะแสดงความสามารถแบบไหนประโยคสุดท้ายฉันไม่เคยถูกแยกออกแต่วิธีการของฉันไม่ดีเท่าการปลดออกยิ่งเผยให้เห็นถึงการครอบงำและความมั่นใจในตนเองอย่างไม่รู้จบแม้ว่าจะเป็นเพียงบรรทัดเดียวหวังเฟิงก็สามารถสัมผัสได้ถึงการครอบงำและความมั่นใจในตนเองในบทนั้น แม่ขายนอนของพรุ่งนี้วันสามวันอาจเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นกับซื้อไปสายลมการเดินทางโดยเทบูลาสปอนเซอร์ลิงก์นี่คือขุมพลังที่แท้จริงหลังจากนั้นไม่นานแวงเฟงก็กลับมารู้สึกตัวและครุ่นคิดอย่างลับๆเขาเดาว่าการดำรงอยู่ลึกลับนี้ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครจะต้องไม่รู้จักการมีอยู่ของหัวใจแห่งเทพเจ้าแห่งโลกบางทีเขารู้แต่เขาไม่เคยพบมันมิฉะนั้นเมื่อรวบรวมไว้หมดแล้วหลังจากสี่ชิ้นส่วนของอนุสาวรีย์พระเจ้าปราบโลก คุณสามารถพึ่งพาสเตลแห่ง Heart of the World Suppressing God Stele เพื่อหลอมรวมเข้าด้วยกันจนเป็นสเตลเทพเจ้าผู้ปราบปรามโลกที่แท้จริงซึ่งใช้เวลาไม่นานในการซ่อมแซม หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งดูเหมือนเขาจะจำอะไรบางอย่างได้ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านและมีความตื่นเต้นอย่างมากบนใบหน้าของเขา เขาจำสิ่งที่โมยูบอกเขาก่อนหน้านี้ได้มีเทพเจ้าที่แท้จริงในสองเผ่าพันธุ์ได้แก่เผ่าพันธุ์สวรรค์และเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลกล่าวคือเศษเสี้ยวของแผ่นศิลาของสองเผ่าพันธุ์นี้ได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อเชื่อในเทพเจ้าซึ่งหมายความว่าเมื่อเขาสามารถรวบรวมชิ้นส่วนของสเตลเทพผู้ปราบโลกทั้งสี่ได้อะไรเขาจะได้รับไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ของถนนครึ่งก้าวแต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของถนนที่แท้จริง หวังเฟิงรู้ดีว่าการรวบรวมชิ้นส่วนของอนุสาวรีย์ปราบพระเจ้าทั้งสี่ชิ้นเป็นเรื่องยากมากเทพเจ้าแห่งศรัทธาทั้งสองนั้นเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับเขาที่จะรวบรวมเพราะเมื่อรวมเข้ากับสเตลเทพเจ้าผู้ส่งพระเจ้าที่แท้จริงแล้วมันจะหมายความว่าพวกมันจะหายไปอย่างสมบูรณ์เพื่อช่วยชีวิตเขาเทพเจ้าแห่งศรัทธาทั้งสองต้องทำทุกวิถีทางเพื่อต่อต้านเขา แต่ถึงแม้จะมีความยากลำบากทั้งหมดหวังเฟิงก็ไม่สามารถหยุดหวังเฟิงจากการต้องการรวบรวมรูปปั้นทั้งสี่ชิ้นได้ หวังเฟิงสูดหายใจเข้าลึกๆสงบสติอารมณ์ของเขาลงและมองดูคำเหล่านี้อีกครั้งทันใดนั้นรูม่านตาของเขาก็หดลงและเขาจ้องไปที่คำว่าการต่อสู้แห่งความมืดครั้งหนึ่งเขาจำได้ว่านับไม่ถ้วนเมื่อหลายปีก่อนต่างๆมีการต่อสู้แห่งความมืดในโลกแห่งสวรรค์และศัตรูคือผู้ยึดท้องฟ้า หากการต่อสู้แห่งความมืดที่บุคคลนี้พูดถึงคือการต่อสู้แห่งความมืดที่เขาเข้าใจแสดงว่าชายผู้โหดเหี้ยมที่ตั้งใจจะเปลี่ยนอนุสาวรีย์เทพให้เป็นสิ่งประดิษฐ์ดาวที่แท้จริงนั้นอยู่ไม่ไกลจากยุคปัจจุบันมากนัก การต่อสู้อันมืดมิดนั้นยังห่างไกลจากตอนนี้มากแต่พูดได้ว่าอยู่ไม่ไกลเมื่อเทียบกับยุคที่ผู้สร้างอนุสาวรีย์เทพเจ้าเจิ้นซีอาศัยอยู่ บางทีเมื่อเราไปถึงดินแดนแห่งทวยเทพเราสามารถติดตามร่องรอยของผู้อาวุโสคนนี้ได้หรือไม่ดวงตาของแวงเฟ้งเป็นประกายและเขาคิดกับตัวเองด้วยวิธีการดังกล่าวบุคคลนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกฉันเกรงว่าเขาจะเป็นสุดยอดในอาณาจักรแห่งเทพเจ้า บัสเมื่อหวังเฟิงครุ่นคิดแบบอักษรที่อยู่ตรงหน้าเขาทรุดตัวลงอย่างสมบูรณ์เพื่อความประหลาดใจของแวงเฟ้งแบบอักษรใหม่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอย่างช้าๆรูม่านตาของเขาหดตัวดวงตาของเขาจับจ้องไปที่แบบอักษรที่ขึ้นรูป วิธีการของผู้อาวุโสนั้นยอดเยี่ยมมากฉันอยากจะช่วยบรรพบุรุษของฉันให้สวรรค์และโลกได้สำแดงสง่าราศีของสิ่งประดิษฐ์อันยิ่งใหญ่ก่อนสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าแวงเฟ้งคือตัวละครสองบรรทัดนี้อย่างไรก็ตามสิ่งที่แวงเฟ้งไม่ได้คาดหวังก็คือมีอักขระแปดตัวจากสองบรรทัดนี้ซึ่งแต่ละตัวมีคำเดียวกันแต่อารมณ์ในพวกเขาต่างกันแม้แต่ลมหายใจที่เหลืออยู่ในคำพูดก็ต่างกันซึ่งหมายความว่าคำสองบรรทัดนี้ถูกจารึกโดยคนแปดคน ถ้าคุณนับคนที่กำลังจะแปลงอนุสาวรีย์ปราบพระเจ้าเป็นสิ่งประดิษฐ์ของเกรดดาวจะมีเก้าคนก่อนหน้าเขาทั้งเก้าคนได้ค้นพบอนุสาวรีย์ปราบพระเจ้าแล้วแม้แต่ค้นพบความลับของสี่เผ่าพันธุ์หลักขององค์การต่อสู้ที่พ่ายแพ้จากคำพูดเหล่านี้หวังเฟิงสามารถเดาได้ว่าเมื่อเขารู้ความลับเหล่านี้ชิ้นส่วนของเทพเจ้าทั้งสี่นี้ฉันกลัวว่าเทพเจ้าแห่งศรัทธาที่แท้จริงยังไม่เกิดมิฉะนั้นหวังเฟิงจะไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้คนสามารถถือกลับพวกเขาอาจต้องการรอให้อนุสาวรีย์นี้กลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ของถนนใหญ่อย่างแท้จริงแล้วจึงนำมันมาอยู่ในมือของพวกเขาแต่ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงจะเสร็จสมบูรณ์พวกเขาประสบอุบัติเหตุด้วยตัวเองหรือไม่มีอุบัติเหตุแต่ก็ยังซ่อนอยู่ในความมืดรอการเปลี่ยนแปลงของอนุสาวรีย์เซนชีก็อตอย่างเงียบๆดูเหมือนว่าแวงเฟงจะมองเห็นความพัวพันของคนเหล่านี้ได้เมื่อพวกเขาเขียนประโยคนี้อีกครั้งแม้ว่าอนุสาวรีย์ของโลกนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังเป็นสิ่งประดิษฐ์ของถนนครึ่งก้าวใครจะทนไหว ถ้าไม่ใช่เพราะว่าวิธีการเจาะสวรรค์เหล่านี้หายากเกินไปและคิดไม่ถึงและเมื่อถูกทำลายไปแล้วมันจะเป็นเรื่องยากมากที่จะทำซ้ำและคนเหล่านี้คงไม่สามารถแบกกลับชิ้นส่วนของอนุสาวรีย์ท้ายที่สุดแม้ว่าจะไม่สามารถหลอมรวมเป็นสิ่งประดิษฐ์ของถนนครึ่งขั้นที่แท้จริงได้ แต่ชิ้นส่วนเหล่านี้เป็นมากกว่าสิ่งประดิษฐ์ใดๆและถึงแม้ว่าจะมีเพียงเศษเสี้ยวเดียวที่สามารถใช้พลังได้แต่ก็เพียงพอที่จะระเบิดพลังทำลายล้างที่คาดไม่ถึง หากขุมพลังแห่งอาณาจักรดอกจัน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 ที่สุดมีชิ้นส่วนของอนุสาวรีย์ของโลกฉันเกรงว่าจะไม่มีใครเทียบได้น่าเสียดายที่ตอนนี้ถูกกว่าแวงเฟ้งของฉันแล้วเมื่อมองดูคำพูดเหล่านั้นหวังเฟิงก็กระตุกที่มุมปากของเขาและยิ้มอย่างขุ่นเคืองโชคดีที่เขาได้รับหัวใจของอนุสาวรีย์ปราบเทวะในตอนนั้นไม่เช่นนั้นแม้ว่าเขาจะได้ชิ้นส่วนของอนุสาวรีย์ปราบเทพเจ้าทั้งสี่ชิ้นเขาก็จะไม่สามารถหลอมรวมมันได้แม้แต่ผู้อาวุโสที่เข้มแข็งกว่าผู้ที่ใช้วิธีเข้าถึงสวรรค์ก็ไม่สามารถหลอมรวมพวกเขาได้นับประสาเขาหลังจากรอสักครู่ไม่มีฟอนต์ปรากฏขึ้นอีกแล้วหวังเฟิงก็เริ่มมองเข้าไปในอนุสาวรีย์ Demon God ทั้งหมดมองหาวิธีที่จะออกไป ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม เก็บเกี่ยวชิ้นส่วนปีศาจ บัสแต่ในขณะนี้หัวใจของอนุสาวรีย์ที่กดขี่โลกในจิตใจของแวงเฟิงก็สั่นสะท้านอีกครั้ง หลังจากที่หวางเฟิงเข้าไปในอนุสาวรีย์เทพอสูรหัวใจที่สั่นเทาของอนุสาวรีย์เทพเจ้าผู้กดขี่โลกก็สงบลงเขาไม่เคยคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในขณะนี้อย่างไรก็ตามก่อนที่แวงเฟิงจะตอบสนองภายในของ Demon God Monument ก็ปรากฏตัวขึ้นแรงดึงที่แข็งแกร่งดึงหวางเฟิงไปที่ใจกลางอนุสาวรีย์ปีศาจแรงดึงนี้ถึงขั้นที่หวางเฟิงไม่สามารถต้านทานได้หลังจากที่ไม่รู้ถึงวิกฤตนี้หวางเฟิงโชคดีที่เลิกต่อต้านและปล่อยให้แรงดึงนี้ดึงตัวเอง ไม่นานนักที่แวงเฟิงจะปรากฏในพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นความลับที่สุดของอนุสาวรีย์ปีศาจที่นี่เขาได้เห็นอนุสาวรีย์ปีศาจที่แท้จริงนั่นคือชิ้นส่วนปีศาจของอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ปราบเทวะทั้งชิ้นรวมเอาหลักการดาวระดับ Heavenly ดาวสี่อย่างที่ผู้อาวุโสตระหนักในตอนนั้นซึ่งเทียบเท่ากับสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับการเกิดของผู้อาวุโสคนนั้นดังนั้นชิ้นส่วนทั้งสี่ของอนุสาวรีย์ปราบพระเจ้าหลังจากถูกทำลายจึงถูกแปลงเป็นสี่ชิ้นนี้ด้วยชิ้นส่วนระดับดาวระดับดาวของเดเตียนแบ่งออกเป็น Devil Fragment Demon Fragment Ghost Fragment และ Heaven Fragment นอกจากนี้ยังมีหัวใจของอนุสาวรีย์ซึ่งเป็นร่างของสเตลที่ถูกทำลายไปหลังจากการกำเนิดของสเตล นี่เป็นชิ้นส่วนที่มีความยาวประมาณสิบฟุตพลังงานปีศาจที่ปล่อยออกมานั้นบริสุทธิ์กว่าหลายเท่า เพียงชำเลืองมองเพียงครั้งเดียวกระดูกงูปีศาจในร่างกายของหวังเฟิงก็สั่นอย่างรุนแรงราวกับว่าเห็นบรรพบุรุษของปีศาจทำให้เกิดความรู้สึกยอมแพ้อย่างคลุมเครือ แม่ขายนอนของพรุ่งนี้วันสามวันอาจเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นกับซื้อไป สายลมการเดินทางโดยเทบูลัสปอนเซอร์ลิงบัสด้วยการมาถึงของหวังเฟิงเศษเสี้ยวของมารก็ดูเหมือนจะรู้สึกถึงลมหายใจของหัวใจของอนุสาวรีย์แอร์และมันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงสะท้อนแผ่วเบากับหัวใจของอนุสาวรีย์ โทรออกก่อนที่แวงเฟงจะมองเข้าไปใกล้ๆชิ้นส่วนของปีศาจก็พุ่งเข้าหาแวงเฟงความเร็วนั้นเร็วมากจนแม้แต่วังเฟิงก็ไม่สามารถตรวจจับวิถีของมันได้นับประสาหยุดมันในใจหลังจากที่เศษเสี้ยวของมันเข้ามาในจิตใจของหวางเฟิงหัวใจของอนุสาวรีย์และชิ้นส่วนของมันก็สงบลงพร้อมๆกันและเศษเสี้ยวของมันก็กระพือปีกอย่างเชื่อฟังรอบใจกลางอนุสาวรีย์โดยไม่ทำให้วังรู้สึกลำบากใจเฟิงเมื่อรู้สึกถึงเศษเสี้ยวของปีศาจในจิตใจปากของแวงเฟงก็กระตุกและความขมขื่นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาจิตใจของเขาเป็นการเต้นรำของปีศาจแล้วถ้าของที่รวมกันกระจายออกไปก็เพียงพอที่จะทำให้โลกทั้งใบตกตะลึง ไม่เพียงแต่วิญญาณแห่งโชคชะตาที่ผสานเข้ากับวิถีแห่งโชคชะตาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงไข่ฟีนิกซ์ที่เข้าสู่นิพพานที่เก้าสิบเก้าด้วยนอกจากนี้ยังมีหัวใจของดอกจัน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 ของโลกและเศษของมันโชคดีที่แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะแตกต่างกันเหมือนกันแต่ไม่มีความขัดแย้งและเขาก็สงบสติอารมณ์ได้ไม่เช่นนั้นจิตใจของเขาจะระเบิดโดยตรงภายใต้ความขัดแย้งของพวกเขา เมื่อเศษเสี้ยวของมันพุ่งเข้ามาในจิตใจของหวางเฟิงชิ้นส่วนของเหล็กของมันทั้งหมดก็ค่อยๆสลายตัวกลายเป็นพลังงานเวทมนต์บริสุทธิ์และสลายไปในการแสวงบุญที่เป็นความลับของมันศิลาปีศาจที่เรียกว่าไม่มีอะไรนอกจากสะเก็ดอสูรถูกเปลี่ยนแปลงโดยพลังงานปีศาจบริสุทธิ์และตอนนี้ที่สะเก็ดอสูรหายไปอนุสาวรีย์เทพอสูรก็จะหายไปโดยธรรมชาติเช่นกัน ร่างของแวงเฟงปรากฏขึ้นอีกครั้งในสายตาของโมยูและคนอื่นๆแต่เมื่อพวกเขาเห็น Demon Monument ที่หายไปโมยูและคนอื่นๆไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะดี สมบัติล้ำค่าสองชิ้นที่ Demon Clan ทั้งหมดได้รับสืบทอดมานับไม่ถ้วนถูกแวงเฟงจับด้วยวิธีนี้ขุมพลังของ Demon Clan ได้ศึกษามานับไม่ถ้วนแล้วแต่พวกเขาไม่เคยค้นคว้าสมบัติทั้งสองนี้มาก่อนให้ทั้งสองสมบัติอันยิ่งใหญ่ยอมจำนนโดยตรง สวรรค์อยู่ที่ไหนด้วยฐานการเพาะปลูกของโมยูและคนอื่นๆเราอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าเป็นเจ้านายที่พวกเขาเพิ่งยอมจำนนต่อลูกชายของไทแอนดาวหรือไม่มิฉะนั้นโอกาสที่ท้าทายสวรรค์เช่นนั้นจะปรากฏแก่เขาทีละคนได้อย่างไรสิ่งที่ทำให้พวกเขาโล่งใจก็คือการหายตัวไปของอนุสาวรีย์ปีศาจไม่ส่งผลกระทบต่อแดนลับแสวงบุญของปีศาจหากดินแดนลึกลับแสวงบุญของปีศาจล่มสลายเนื่องจากการหายตัวไปของอนุสาวรีย์ Demon God พวกเขาจะต้องร้องไห้จนตายและทั้ง Demon Clan จะตกตะลึงจลาจลแม้ว่าอาณาจักรลับแสวงบุญของปีศาจจะถูกควบคุมโดยเผ่าปีศาจของเขาแต่ก็สามารถเป็นประโยชน์ต่อ Demon Clan ทั้งหมดฉันไม่รู้ว่าผู้แข็งแกร่งของ Demon Clan ได้เปลี่ยนจากแดนลับแสวงบุญของ Demon เมื่ออาณาจักรลับแสวงบุญอสูรหายไปหมายความว่าต่อจากนี้ไปเผ่าพันธุ์อสูรของเขาจะขาดการกำเนิดของมหาอำนาจชั้นนำจำนวนมาก มหานครหลังจากตกตะลึงไปครู่หนึ่งโมยูและคนอื่นๆก็ฉายแววปรากฏตัวข้างแวงเฟงโค้งคำนับให้แวงเฟงและกล่าวด้วยความเคารพ แวงเฟงพยักหน้าเหลือบมองโมยูและคนอื่นๆและพูดว่าคุณรอทั้งห้าคนเพียงแค่ตามที่นั่งนี้ในขณะนี้ที่นั่งนี้มีทางให้คุณหลีกเลี่ยงกฎและข้อจำกัดของโลกที่สูญหายดังนั้นไม่ต้องนอนแล้วใช่เมื่อเสียงของแวงเฟงลดลงโมยูและคนอื่นๆก็ตัวสั่นและตอบสนองด้วยความเคารพด้วยความสุขที่เกิดขึ้นในดวงตาของพวกเขาพวกเขาคิดว่าหลังจากเวลานี้พวกเขาจะนอนจนกว่าหวังเฟิงจะออกจากโลกที่สาบสูญ ไม่คิดว่าแวงเฟงจะมีวิธีการดังกล่าวแม้แต่โมรินเซียวและคนอื่นๆถัดจากโมยูและคนอื่นๆก็แสดงท่าทางมีความสุขบนใบหน้าของพวกเขามีความสุขสำหรับโมยูและบรรพบุรุษคนอื่นๆทันทีหลังจากนั้นแวงเฟงมองไปที่โมเรนเซียวและคนอื่นๆและกล่าวว่าหลังจากออกไปแล้วอย่าเปิดเผยข่าวเกี่ยวกับคุณและที่นั่งนี้ในขณะนี้ส่งคนที่แข็งแกร่งไปยังเผ่าอื่นของ Demon Race และปล่อยให้พวกเขาสาบานด้วยศรัทธารอจนกว่าจะถึงเวลาแล้วจึงเผยแพร่สู่สาธารณะใช่ท่านผู้นำนิกายเมื่อได้ยินคำพูดของแวงเฟงโมรินเซียวและคนอื่นๆก็โล่งใจและตอบกลับด้วยความเคารพพวกเขากลัวจริงๆว่าหลังจากที่แวงเฟงปล่อยพวกเขาออกไปพวกเขาจะเปิดเผยข่าวการยอมจำนนต่อแวงเฟงโดยตรงและบรรดาผู้มีอำนาจสูงสุดของผู้มีเกียรติ Demon Clan ยอมจำนนต่อผู้อื่นจะนำไปสู่การกบฏของ Demon Race ทั้งหมดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าเผ่าปีศาจของเขาจะสง่างามมากแต่ภายใต้สถานการณ์ปกติเผ่าอสูรอื่นๆอาจเชื่อฟังเขาแต่เมื่อข่าวการยอมจำนนต่อแวงเฟงแพร่กระจายออกไปฉันเกรงว่าผู้คน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ฟังคำสั่งของเขา สิ่งนี้ไม่สามารถเร่งรีบได้ดังนั้นเราจึงทำได้เพียงหล่อเลี้ยงสิ่งต่างๆอย่างเงียบๆค่อยๆเปลี่ยนเผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหมดอย่างช้าๆและทำให้เผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหมดยอมจำนนต่อหวังเฟิง พวกเขาไม่รู้ว่าหวังเฟิงมีจุดประสงค์อะไรเพื่อบังคับให้คนอื่นๆของเผ่าให้คำมั่นสัญญาแต่พวกเขาไม่สามารถปฏิเสธคำสั่งของหวังเฟิงได้และแม้แต่จิตใต้สำนึกพวกเขาไม่ต้องการปฏิเสธ เมื่อเห็นเช่นนี้หวังเฟิงจึงนำโม่หยูและบรรพบุรุษอีกห้าคนของเผ่าปีศาจที่ไปถึงเทพดาราเข้าสู่บอลโลกสั่งให้พวกเขาสอนสาวกของนิกายอมตะในบอลโลกแล้วจากไปกับโม่เหรินเซียวและคนอื่นการจาริกแสวงบุญของมารสู่แดนลับหลังจากออกจากดินแดนลับแสวงบุญอสูรแล้วหวังเฟิงก็ไม่ได้อยู่ในเผ่าปีศาจต่อไปหลังจากบอกมาเหรินเซียวและคนอื่นๆให้ยึดครองเผ่าอสูรอื่นๆโดยเร็วที่สุดเขาก็ออกจากเผ่าปีศาจและมุ่งหน้าไปยังนิกายเซินเซียนการแทรกซึมของ Demon Trip ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ไม่ประสบกับวิกฤตแต่ยังได้รับผลประโยชน์มากมายเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยกำไร ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ความรักที่โหดเหี้ยม นอกสถานีชะองเซียนซองหวังเฟิงลังเลและลังเลที่จะก้าวไปข้างหน้าเขาคิดว่าซุนหงอคงกำลังเตรียมพร้อมรอให้ศัตรูที่แข็งแกร่งมาถ้าเขาบอกเขาว่าไม่มีศัตรูที่แข็งแกร่ง เขากลัวว่าเขาจะสร้างฉากหลังจากไตร่ตรองเป็นเวลานานแวงเฟงก็กัดฟันและเดินตรงเข้าไปในบ้านของ Immortal Sect เขาต้องเผชิญกับสิ่งที่เขาควรจะเผชิญเมื่อแวงเฟงเข้าไปในห้องโถงของ Immortal Sect Master ซุนหงอคงได้ปรากฏตัวในห้องโถงแล้วเขามองไปที่แวงเฟงด้วยความประหลาดใจและถามว่า Sect Master ทำไมคุณกลับมามุมปากของแวงเฟงกระตุกและหลังจากคิดเกี่ยวกับมันเขายังบอกซัน ดับเบิลยู คงว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาไปที่ Demon Trip เขาแค่ปกปิดภาพลวงตาที่เขาเห็นใน Demon Monument และยินหยาง Immortal Crystal กล่าวอีกนัยหนึ่งคุณพิชิตเผ่าปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดของ Demon Clan ทันทีที่คุณไป พูดอีกอย่างคือไม่มีศัตรูที่แข็งแกร่งมาเหรอซุนไปเท่าของฉันรออยู่ไหมคำถามมากมายมาจากซุนหงอคงดังนั้นหวางเฟิงจึงไม่รู้จะตอบอย่างไรดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพยักหน้าและนิ่งเงียบ อย่างไรก็ตามแวงเฟงไม่ได้ตระหนักถึงความโกลาหลที่เขาจินตนาการไว้เขาเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจและได้รับการต้อนรับด้วยใบหน้ายิ้มครึ่งครึ่งของซุนหงอคงจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงของซุนหงอคงในหูของเขา แม่ขายนอนของพรุ่งนี้วันสามวันอาจเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นกับซื้อไป สายลมการเดินทางโดยเทบูลาสปอนเซอร์ลิงซูเซเรนคิดว่าหลานชายคนเก่าของฉันจะทำฉากหรือไม่ถ้าเขาล้มเหลวในการสู้รบใบหน้าของแวงเฟงหยุดนิ่งและเขาไม่ได้พูดแต่ซุนหงอคงไม่เห็นสิ่งที่แวงเฟงหมายถึงอะไร ถึงแม้หลานชายเก่าของข้าจะดุร้ายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหลานชายของข้าหวังว่านิกายอมตะจะมีศัตรูความจริงที่ว่าซูเซเรนสามารถปราบเผ่าปีศาจได้หมายความว่าซูเซเรนสามารถยืนได้ด้วยตัวเองแล้วและค่อยๆกำจัดการพึ่งพาของเราหลานชายชราของฉันมีความสุขเกินกว่าจะมีความสุขแล้วทำไมเขาจะเอะอะกันล่ะการที่หลานชายแก่ของฉันทำสงครามกับศัตรูของนิกายอมตะเท่านั้นแต่ไม่ใช่กับประชาชนของเขาเองเมื่อเสียงของซุนหงอคงลดลงหวังเฟิงไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเขาโค้งคำนับซุนหงอคงส่ายหัวและหัวเราะมันเหมิงหอล่างเป็นเพียงว่าซุนจ้านซินคนเก่าของฉันอยู่ด้วยกันและฉันไม่สบายใจถ้าไม่มีการต่อสู้ในเมื่อหัวหน้านิกายปราบบรรพบุรุษของเผ่าอสูรแล้วขอข้าให้หลานชายของข้ามีประสบการณ์กับพวกมันหน่อยได้ไหมทันทีหลังจากนั้นเสียงหัวเราะอันชั่วร้ายของซุนหงอคงดังก้องอยู่ในหูของหวางเฟิงทำให้หวางเฟิงหัวเราะและร้องไห้พยักหน้าและเห็นด้วยกับคำขอของซุนหงอคงอย่างไรก็ตามยูและคนอื่นๆอาจไม่อ่อนแอ เป็นเพียงว่าเวิลด์บอลไม่สามารถต้านทานการชกระดับ Star God ได้เว้นแต่เขาจะปล่อยให้ระบบป้องกันผลกระทบขององค์การชกโดยคิดว่าในทวีปยาโอเช่นนี้ Immortal Sect ไม่มีศัตรูแวงเฟงไม่ลังเลและเอาซุนหงอคงโดยตรงเข้าสู่บอลโลกไปหาโมยูและคนอื่นๆแล้วปล่อยให้พวกเขาเรียนรู้จากกันและกัน หวังเฟิงยังต้องการเห็นว่าพลังการต่อสู้ของซุนหงอคงน่าทึ่งเพียงใดเมื่อเผชิญกับโรงไฟฟ้าระดับเทพดาราจุดจุดจุดทวีปสูงสุดเทือกเขาซวนยินเทือกเขาเอ็กโอนยินตั้งอยู่ในภาคใต้ของทวีปสูงสุดติดกับทะเลบิลูโอมันเป็นเทือกเขาขนาดเล็กในทวีปสูงสุดแต่เผ่าเมอีกุยที่อาศัยอยู่นั้นไม่ได้อ่อนแอเลย ผีและสัตว์ร้ายในเทือกเขาเอ็กโอนยินแห่งเกณฑ์เป็นการกดขี่ข่มเหงอย่างที่สุดห่างไกลจากภูตผีและสัตว์ร้ายในเทือกเขาอื่นและเนื่องจากความใกล้ชิดกับทะเลสีฟ้าบางครั้งจึงมีคนที่แข็งแกร่งจากคราเคนขึ้นฝั่งเพื่อโจมตีความหายนะทำให้ภูเขาเอ็กโอนยินเป็นอันตรายและเป็นอันตรายเผ่าที่มีเสน่ห์ดึงดูดที่รอดชีวิตจากเผ่านั้นมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ในป่าบนภูเขาอันมืดมิดร่างสองร่างเดินเคียงคู่กันเป็นชายและหญิงชายสวมหมวกแก๊ปสีน้ำตาลดำมันสะท้อนบนศีรษะของเขาทำให้ส่วนบนของศีรษะดูเหมือนเรืองแสง ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดเดรสยาวสีดำผิวของเธอขาวราวกับหิมะรูปร่างของเธอดูสง่างามดวงตาของเธอสดใสและชัดเจนและทั้งสองเดินเคียงข้างกันด้วยทัศนคติของคู่รักอมตะ แต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าออร่าของทั้งสองคนนั้นผิดปกติอย่างมากการหายใจสั้นลงเล็กน้อยหน้าซีดราวกับกระดาษและเห็นได้ชัดว่าบาดเจ็บสาหัสพี่ใหญ่แม้ว่าเราจะซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาเอ็กวนยินนี้แต่เทือกเขาเอ็กวนยินนี้ก็อันตรายอย่างยิ่งเช่นกัน ลี่เทียงซินกระซิบอย่างกังวลมองไปที่ดวงตาของ W ยูเนียนเต็มไปด้วยความรัก ถูกต้องชายและหญิงคือ W ยูเนียนและลี่เทียงซินศิษย์ชั้นยอดของนิกายอมตะถ้าหวังเฟิงเห็นฉากนี้เขากลัวว่ากรามจะตกลงไปในฐานะที่เป็นศิษย์ชั้นยอดของนิกายอมตะลี่เทียงซินมีความสามารถและน่าดึงดูดอย่างยิ่งในบรรดาสาวกหญิงหลายคนของนิกายอมตะพวกเขาทั้งหมดมีสีสันและมีกลิ่นหอมเหล่าสาวกเป็นที่ต้องการตัวแต่ใครจะไปคิดว่าเธอจะชอบ W ยูเนียนที่หลบหนีเข้าไปในประตูที่ว่างเปล่า ลองดูสิยังมีโอกาสรอด ดับเบิลยู เนียนส่ายหัวและถอนหายใจเบาๆ ดูเหมือนเขาจะไม่ได้รู้สึกถึงการจ้องมองด้วยความรักของลี่เทียนซินหรือรู้สึกได้แต่เขาบังคับตัวเองไว้ ฉันเองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรุ่นพี่ ใบหน้าของลี่เทียนซินมืดลงและเขาพูดเบาๆ หลังจากก้าวเข้าสู่การต่อสู้ที่พ่ายแพ้ เธอก็ลงมาบนภูเขาเอ็กโอนยินของทวีปสูงสุด เธอยังมีโอกาสมากมายการฝึกฝนของเธอถึงจุดสูงสุดของความเป็นอมตะและเธอก็เข้าสู่ดินแดนต้องห้ามจากสวรรค์ แม้ว่าจะเป็นเพียงการห้ามของพระเจ้าสองครั้ง แต่ความเร็วในการปรับปรุงนั้นอยู่ไกลเกินจินตนาการของคนทั่วไป เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ในระหว่างประสบการณ์ เธอบังเอิญได้พบกับนายน้อยของเผ่ากิโยซึ่งเป็นหนึ่งในสิบราชาผีที่สำคัญของเผ่าเมอิกุย แต่นายหนุ่มของเผ่ากิโยเป็นผู้หญิงเจ้าชู้ความงามของเธอเป็นธรรมชาติไม่ยอมปล่อยมือ บังคับและล่อลวงเธอถ้าหอวู่เหนียนไม่มาถึงและช่วยชีวิตเธอ ชะตากรรมของเธอคงจะน่าสังเวชอย่างยิ่ง ตั้งแต่นั้นมาสองพี่น้องก็เริ่มหลบหนี ในตอนแรกเมื่อเธออยู่ในนิกายอมตะลี่เทียนซินยังไม่เข้าใจความตั้งใจของเธอเอง แต่ภายใต้การคุ้มครองของ ดับเบิลยูเนียนเธอพบว่าเธอตกหลุมรัก ดับเบิลยูเนียนพี่ชายที่รอดพ้นจากความว่างเปล่าประตูโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามเธอไม่กล้าพูดคำว่าหนีเข้าไปในประตูที่ว่างเปล่า ก็เพียงพอที่จะหยุดความคิดทั้งหมดของเธอ ศิษย์พี่หูเหนียนผู้นับถือศาสนาพุทธมาหลายปี เกรงว่าใจจะขาดความรักนี้ถูกกำหนดให้เป็นถนนที่ยากลำบาก ก่อนที่เธอจะเข้าใจเธอไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์ของเธอกับพี่อาวุโสหอวู่เหนียนกลายเป็นเรื่องแข็งกร้าว แต่เธอรู้ได้อย่างไรว่าในช่วงเวลานี้ ดับเบิลยูเนียนจะไม่รู้สึกถึงความรักและความห่วงใยที่เธอแสดงออกมาเป็นครั้งคราวได้อย่างไร ถ้าไม่ใช่เพราะว่าทั้งสองยังหนีอยู่ เพื่อประโยชน์แห่งธรรมในใจพวกเขา หอวู่เหนียนคงจะจากไปและตัดความคิดใดๆของหลี่เทียนซินทิ้งไป พี่สาวอย่าพูดแบบนั้นสิ คุณกับฉันมีเรื่องเดียวกันเราควรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดับเบิลยูเนียนส่ายหัวและพูดอย่างเคร่งขรึม นิกายอมตะจะไม่ละทิ้งสาวกคนใดเลย ในฐานะพี่ใหญ่เขาจะละทิ้งลี่เทียนซินได้อย่างไร แม้ว่าชีวิตของเขาจะตกอยู่ในอันตรายลี่เทียนซินจะสบายดีก่อนที่เขาจะตาย ยิ่งไปกว่านั้นในฐานะพระภิกษุแม้ว่าลี่เทียนซินจะไม่ใช่น้องสาวของเขาเขาก็จะไม่ลังเลที่จะหยุดเขาเมื่อเขาได้พบกับนายน้อยของเผ่ากิโยที่หยิ่งผยอง